สวัสดีครับ ก็ก๊อตขอแนะนำตัวครับ ก็คือก๊อต MBO ครับ ก็วันนี้ก๊อตจะมาให้พี่เจี๊ยบนะครับmodify ผมให้หน่อย ก็คือว่าจะตัดแล้วก็ทำสีนะครับผม
ค่ะ เดี๋ยวหลังจากเสร็จแล้วมาดูกันนะคะว่าพี่เจี๊ยบจะแปลงโฉมให้น้องหล่อขนาดไหนค่ะ
<laughs>
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วันนี้ก็พี่เจี๊ยบเล็มผมให้น้อง แล้วก็ทำสีน้ำตาลเข้มให้น้องค่ะ หล่อไหมคะ อันนี้คือเราไม่ได้เซตกันค่ะ คืออากาศมันร้อน น้องก็อยากให้แบบผมสวยธรรมชาติ ไม่ต้องเซตอะไรมากมายค่ะ ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ก็ ต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบมากๆเลยนะครับ แล้วก็อยากฝากผลงานนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีซีรีส์นะครับรักชนายเดียนแวร์นะครับ ทางช่องวันนะครับ ก็วันอาทิตย์4 ทุ่ม4 ทุ่มตรงนะครับ วันอาทิตย์นะครับผมแล้วก็ จะมีงานอะไรก็อยากให้ติดตามทางแบบว่า MBO Official ครับผม ครับก็ถ้าใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนมาที่ Phoenix Siam Salon ครับผม
Slipping through my fingers.